วันหยุดทั้งทีไม่รู้จะทำอะไรแล้วไปคาเฟ่ก็เบื่อ ไปนู่นไปนี่ก็รถติด ลองมาเดินเล่นที่พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามกันดูไหมคะ นี่ที่นี่นะคะเขาก็จะมีนิทรรศการต่างๆวนไปมากมายเลยค่ะ ตอนที่เบลกับพาทิตย์ไปเนี่ยก็จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นไทย เราก็ได้เห็นวิวัฒนาการต่างๆนะคะ ทั้งในเรื่องของประวัติศาสตร์กว่าจะมาเป็นประเทศไทยเป็นมายังไง ทรงผมในสมัยก่อนๆ การแต่งกายตัวอักษรอาหารการกินต่างๆ มีกิจกรรมให้ทำสนุกสนานมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เสียค่าเข้าชมคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะได้
มาสดรอป
เหมือนของแถม แล้วก็เป็นพวกแบบ
สมุดจดใช่ไหม
เอกสารเข้าชม อืม
น่ารักจัง
อันนี้น่าจะเป็นนิทรรศการที่ชื่อว่าถอดรหัสไทย เดี๋ยวเราไปดูกัน
เข้าไปชมนิทรรศการแรกนะคะ เราก็เลือกไปที่ชั้นสามค่ะ ก็จะเป็นห้องที่จัดแสดงนะคะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่บอกถึงความเป็นไทย ทั้งในเรื่องของธงชาติไทย กฎมนเทียนบานต่างๆ ห้องนี้เนี่ยเบลต้องบอกว่าชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาจะมีของต่างๆใส่ไว้ในลิ้นชักนะคะ ให้เราสามารถไปรื้อไปค้นไปเปิดดูได้ แล้วก็มีป้ายคำอธิบายไว้ให้ค่ะว่าสิ่งของจัดแสดงเหล่านี้เนี่ยคืออะไร หรือเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ที่เขาแปะไว้ข้างๆ เพื่ออ่านเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ
โชว์หน่อยอันนี้คืออะไร
คืออันนี้ เป็นพระราชา พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พระราชพิธี
พอมองผ่านแสงแล้วมันจะเห็นชัดขึ้น ว้าว
อ๋อ เป็นเหมือนที่เราแบบเรียกเสื้อราชปะแตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คู่ yeah
แล้วตัวนี้มีอะไรอ่ะ
อันนี้การเสด็จประพาสต้น เป็นอันนี้เป็นหนังสือ
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนิทรรศการที่จะเปิดเป็นรอบๆค่ะ มีเสียงบรรยายเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะต้องมาเช็ครอบที่หน้าห้องก่อนนะคะ ว่าเราจะสามารถเข้าตอนกี่โมงได้บ้างค่ะ
หยิบช้างประจำชาติ เอ้ย หยิบสัตว์ประจำชาติขึ้นมาให้ดูหน่อยค่ะ
อันนี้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 
สัตว์ประจำชาติอันนั้นคือสัตว์เหรอ
สัตว์เหล็ก
ชอบอันเนี้ยแผ่นซีดี
ฉันก็มีอันนี้เหมือนกัน
ใช้เป็นไฟท้ายช้างไทยไล่แมลงวัน เป็นชุดนักร้อง
ทำไมไม่ใช้น้ำมันปูนซีบีดีล่ะ เดี๋ยวเนี้ยเขาใช้กันในเกียวไทย เพราะใช้แล้วเครื่องคิดสตาร์ทติดง่าย
อันนี้อาหารหลักเธอ
อาหารหลักฉัน
มาม่า
มาม่าหมูสับแล้วก็ต้มยำ
สมัยไทยแลนด์ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ มาม่าขวัญใจชาวหอดัชนีความจน มานั่งเรียนด้วยกัน นั่งตรงนี้ เป็นเก้าอี้ที่ทำให้หลังตรงมาก โต๊ะเปิดได้แน่เลย นี่ แล้วมีหนังสือด้วย
ฉันได้หนังสือภาพประวัติศาสตร์ไทยยุคโบราณแล้วก็ปัจจุบัน
เนี่ยของของฉันเป็นอย่างนี้เลยแล้วมีที่ล็อกให้ด้วย แต่ว่าโรงเรียนไม่ให้เก็บหนังสือให้แบกหนังสือกลับบ้าน
แล้วเก็บเครื่องเขียนไง
เครื่องเขียนวางตรงนี้ไงแบบเวลาเรียนเราก็วางแบบขวดน้ำอะไรได้นิดหน่อย แต่ว่าห้ามเก็บหนังสือ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้คือยุคมหาลัยละนี่นี่นี่โรงเรียนโรงเรียนฉันใช้โต๊ะอย่างนี้ นี่ น่าจะเป็นของแบบประถมอย่างเงี้ยประถมใช้อย่างเงี้ย
เด็กชายพาทิตยกมือขึ้น <laughs> นี่ไงเธอเล่นเกมนะมาคอมเนี่ย
เออสมัยก่อนเด็กๆนี่ฉันหา
อ๋อกดได้ด้วยเหรอ
เอาให้เป็นทัชสกรีนเฉย
กดได้ด้วยเหรอ ใส่ floppy disk
ของจริงอ่ะ กดเทอร์โบดิ reset
บุ่ม
ฉันกด power ไม่ได้
จะต้องมีแบบมีดาวมีอะไรปั๊มให้แบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วครูจะไม่ปั๊มไม่ปั๊มทีเดียวอย่างนี้นะ ครูครูจะทำแบบนี้
คือสมัยก่อนหมึกมันก็แพงอะเนาะ
เออ แล้วก็อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ต้องแบบขีดแบบอย่างเงี้ยแบบยาวๆ
อ๋อ
อ่ะไปลองวาง
หลังจากออกจากห้องเรียนที่ทำให้เราได้ย้อนวัยเด็กกันแล้วนะคะ ห้องถัดมาก็เป็นห้องเกี่ยวกับอาหาร ห้องเนี้ยต้องบอกว่าชอบมาก สนุกมาก เพราะว่าเขามีจานนะคะใบใหญ่ๆให้เราเอาไปวางสแกน คิว อาร์ Code
หมูสะเต๊ะ
แล้ว
เอ้ย
มันก็จะเป็นเมนูอาหารต่างๆออกมาแบบนี้ค่ะ
เอาเมนูต่อไปเมนูต่อไป เอาไปเก็บเอาไปเก็บ เอาเมนูไหนอีกอ่ะเมนูนี้เมนูนี้อ่ะเปลี่ยนมุม
งงปะอันนี้เส้น
ผัดไทย
ยากิโซบะ
ผัดไทย
ผัดไทยเออเป็นไปได้อันนั้นผัดไทยเหมือนกัน
เธอว่าเป็นอะไร ถูกต้องเป็นผัดไทย
เก่งมาก
เก่งมาก
จอมพลป
อ๋อ เหมือนจอมพลปคิดค้นขึ้นมา
ไชโป๊กุยช่ายกุ้งแห้งเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม อันนี้มันคือขนม เม็ดขนุน อ๋อ นี่ไง เขาไม่ได้ทำผิด
Original ลูกชุบเหรอ
แต่ว่าคือจริงๆเราดูรูปอะมันเหมือนขนมเม็ดขนุน แต่เขาบอกว่าลูกชุบดั้งเดิมมีวิธีทำเหมือนเม็ดขนุนก็คือชุบด้วยไข่เป็ด ต่อมาพอแต่งสีต่างๆ เคลือบด้วยวุ้น จึงชุบด้วยวุ้นก็เลยเป็นลูกชุบ
ฉันชอบอาหารแบบนี้
อันไหนเอ่ย
แบบนี้ ปิ้ง
เอาไปเลย อันนี้คืออาหารเธออ่ะ
อาหารเซเว่น
เอาไป อันนี้อาหารเธอ
อันนี้นะครับผมคือเรียกว่าคำว่าทาน ลดคำมาจากคำว่ารับประทาน
อือฮะ
สมัยก่อนเจ้านายจะประทานอาหารให้คนอื่นต่อหลังเสวยเสร็จผู้นั้นก็จะรับประทาน อาหารนั้นมากิน
อ่ะ ซึ่งนี่ก็คืออาหารที่เธอได้ประทานมา ข้าวกล่อง
ใช่ถูกต้องส่วนผมคือรับมากินจากเบล
จานโปรดของเธอ
หิวอ่ะไม่เอาไม่ดูกินแล้วกินหิวอ่ะ
อยู่ห้องนี้แล้วหิวแล้วใช่ไหม
นี่นี่นี่แต่ว่าตรงนี้นะครับมีบอกการวิธีการทำมัสมั่น ว่ามัสมั่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างถ้าคนเราเนี่ยเคยร้องเคยท่องกลอนมัสมั่นนะนะ ไอ้มัสมั่นแกงแก้วตาเนี่ย
ห้องว่าไง ห้องว่าไง ไปยืนตรงนู้น
จำไม่ได้ มันจำไม่ได้ เออกลอนเนี่ยคืออย่างนี้ มัสมั่นเนี่ย ล้างเนื้อวัวให้สะอาด
มันไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง แล้วก็
ใช้ชายใดได้
กลืนแกลงอะไรสักอย่าง
กลืนแกงกลืนแกงอะไรอะไรคือแกง
กลืนแกง อยู่ห้องนี้หิวมากเลย
ดูที่อื่นดีกว่า
นี่มีอะไร
อ่ะมานี่ก่อน กอไก่กว่าจะเป็นตัวอักษรไทย
โอ้ยยังกะ
ที่มาคือพระหมี ปัสปัดเอ้ยปัลวะโอ้
ไม่ใช่ปัสสาวะ
เห็นสอดเสือ นี่ที่มาของกอไก่
โอ้มาจากแบบขีดบวกบวกกลายมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ชือ
ชือ
ไม่ก็ตัวที นี่ อ๋อมันให้มันเป็นฟลิปบุ๊กตั้งแต่แรก
อ๋ออ่ะอ่ะลองดูดิ
อี อีอีอี อี
เนี่ยเป็นเริ่มเป็นหงอนไก่ละ
มันมีขมวดคิ้วเล็กน้อย มีการทำเป็นคอมันเหมือนคอควายเนาะ สมัยแรกๆ
นี่ไงใกล้ละใกล้เหมือนปัจจุบันละเร็วๆๆเลยอีกครึ่งเล่ม นี่ไง
ตาดา
ตาดา เสื้อคอซอง ประดิษฐกรรมมะพร้าวพร้อมดื่ม โอ้มาจากยังไงนะ
ดิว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  What is this?
ไปดูนี้ดีกว่ากระทง
โอ้เธอดูนี่เธอนี่ เธอจ๋า วี
อุ้ยน่ากลัวมาก
นี่
ความเชื่อเลยค่ะของประเทศไทย มีผีเป็นรากฐานความเชื่อดั้งเดิมหลอมรวมกับพุทธและพราหมณ์อย่างแนบสนิทจนเกิดความเชื่อหลากหลายแบบไทยๆที่เราเห็นทุกวันนี้ เราสามารถปลุกเสกตัวการ์ตูนญี่ปุ่นตุ๊กตาสมัยใหม่ให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
เสพตุ๊กตาญี่ปุ่นให้เป็น
ปลุกเสกให้เสก
ก็ปลุกเสก
พระพิฆเนศ
นี่น่ารักเธอดูนี่พระพิฆเนศ น่ารักมากเลยสีชมพูชมพู
นี่ราศีของกำหัว
นี่นี่เธอนี่เท่ ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ขึ้นนะฮะ
ผู้ชายต้องยกด้วยนิ้วก้อยเธอใช้นิ้วชี้
ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ได้ไม่ขึ้น
แล้วก็อธิษฐานรอบสอง ก็ขึ้นอยู่ดิ อืมน่าสงสารยกช้างมา
โดนโดนช้างโดนช้างแกล้ง ช้างเตลิด
นี่ก็จะเป็นศาลพระภูมิต่างๆนะคะแล้วก็
นี่ฉันอยากได้ทำให้คนนี้นี่ชอบมากน่ารักมากเลยอ่ะดูมันเต้น
รูปปั้น นางรำ
อ๋อนางรำเขารำเขารำ
ห้องนู้นคืออะไรไปดูสิ
เขาเป็นห้องเก็บของของพนักงาน
ไทยประเพณี วิธีเล่นคือยังไง มีลูกแก้ว แล้วไงต่อ ให้เราอ๋อแล้วก็ถือไปถือมาเงี้ยเหรอ
ใช่ เริ่มจากสองฝ่าย ต้องไปให้ถึงปากแม่น้ำ
เย่ เก่งมากเลยเด็กชายพาทิตย์
นะครับ
เอาไปเก็บ
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้ลูกเบอร์รี่ที่อยู่ในเอสที่อยู่ในสเวนเซ่นอะ
<laughs> เชอรี่อะเหรอ
เชอร์รี่เชอร์รี่
ดูการเคารพผู้ใหญ่สิ อ๋อมันมีเวอร์ชันไทยกับภาษาอังกฤษมันเลยมีสองกล่อง
นี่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  มันคือท่านี้
อือฮะวิธีเคารพผู้ใหญ่คือ <laughs>
เอา อันนี้คือการเคารพผู้ใหญ่นะฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นี่นี่การเคารพผู้ใหญ่ ดูเขาไหว้
อือฮึ
สวยงามมาก
อืม
ทำไมผู้ชายนี้เขาต้องอ้าปากเลยเวลาเขาไหว้
เขากำลังพูดคำว่าสวัสดี อันนี้เธอยังไม่เคยเจอก็คือเทศกาลวันรับปริญญา ของที่ไทย
ช่อดอกไม้ตุ๊กตาช่อดอกไม้สวมหัวหมวกรับปริญญาทะเบียนรถจบสองห้าหกศูนย์
ทะเบียนรถ เข้าใจปะ มันเหมือนมันเป็นของขวัญที่เขาเอาไว้ให้กันอะ
อันนี้ใช่ไหมทะเบียนรถ
ไม่ใช่อันนี้
นี่ชุดนิสิต
ชุดนี้คือชุดครุย
อ๋อชุดครุยอ่ะอันนี้คือครุยไม่ใช่ที่มันเป็นแบบ
มันมันมีหลายแบบ
อ่า
แล้วแต่ว่ามหาวิทยาลัยไหนเป็นเป็นแบบไหน
หลังจากที่รับชมนิทรรศการถอดรหัสไทยด้านในอาคารมิวเซียมสยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนั้นจังหวะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าที่สนามหญ้าด้านหน้ามิวเซียมสยามเนี่ยมีงาน Amazing Blooming Bangkok สองพันยี่สิบสอง ด้วย ซึ่งวันที่เบลไปนะคะ ก็มีการจัดแสดง Seat A Soul นะคะ ซึ่งเป็นการนำเก้าอี้หลายๆตัวนะคะ มาเรียงกระจายไว้ทั่วๆสนามหญ้าเลย แต่ความพิเศษของมันค่ะ ก็คือมีข้อความที่ส่งมอบแรงบันดาลใจ ข้อความโดนๆต่างๆนะคะ ที่บางทีเราไปอ่านเราก็รู้สึกมีพลังใจเพิ่มมากขึ้น หรือว่าบางครั้งก็อดขำไม่ได้ อดยิ้มไม่ได้ เพราะว่า เออ เราก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย เป็นงานที่น่ารักมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ที่ได้มาเดินเล่นที่มิวเซียมสยามในวันนี้ค่ะ